อย่าลืมกดติดตามจาน่าและไจโรที่ปุ่ม Subscribe สีแดงตรงนี้ และ รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่โดยการกดที่ปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเจรุก็จะมาอัปเดตหนอนด้วงเฮอร์คิวลิสนะครับตามที่มีคนขอมาเยอะแยะมากมายนะครับ ความจริงเจรุก็ไม่ค่อยว่านะครับแต่นี่ก็ตามคำขอครับพอเห็นคนขอเยอะ นี่เฮอร์คิวลิส อ่าเอาละครับมาดูกันเลยครับ อืมอือ อ่า อืมก็ยังไม่เห็นตัวเลยครับนี่ มาคนนี้ก็เลย มาเทกันเลย มาเทเลย โอเค ปึ้ง โถ นี่ไงนอนโคนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใหญ่มาก เฮ้ยตัวใหญ่มากอะ มาคือเพื่อนๆอยู่นี่เออโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอะ เดี๋ยว ปึ๊บ นี่โอ้โหขนาดดูขนาดมัน โหอวบมาก อวบมาก นี่โหเพื่อนๆดูสิครับนี่ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยนี่เป็นสีขาวสวย นี่ นี่ วันนี้นะครับเราก็มีหนังสือจะมาให้ดูกันนะครับแล้วก็จะเราก็มีอีกเล่มหนึ่งนะครับ ขอถามหน่อยใครจำได้บ้างครับ ถ้าใครจำได้นะก็คือเป็นแฟนคลับกันมานานมากครับ เออ อันนี้คือเป็นแฟนคลับเรามานานมากอันนี้ก็คือเป็นเล่มนี้นะครับนี่ชื่อว่าด้วงปีกแข็ง แมลงลึกลับกับเทคนิคการเพาะเลี้ยงนะครับนี่ ของสยาม Beetles นะครับ นี่หนังสือเล่มนี้เราก็ซื้อมาจากสยาม Beetles นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงด้วงเหมือนไจโรนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะหาความรู้บ้างไปบ้างนะครับนี่หนังสือเล่มนี้ก็เป็นแหล่งความรู้ที่ดีนะครับ นี่นะครับรูปด้วงเฮอร์คิวลิสนะครับนี่อันนี้ตัวผู้นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้ก็มีเขานะครับส่วนตัวเมียไม่มีเขานี่แล้วตัวผู้ก็จะเป็นสีเหลืองทองครับตัวเมียก็จะเป็นสีอย่างนี้ แต่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าด้วงของเราเป็นเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ภาวนาให้เป็นตัวผู้นะครับ อ่าก็ในเมื่อก็ไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนแบบไปเลยนะครับนี่ เพราะว่ารู้สึกว่าแมทเก่าก็สักพักแล้วครับก็หลายเดือนอยู่พอสมควรก็เลยเป็นแมทใหม่เลยวันนี้ อ่าบ้านใหม่แล้วไปเลยลงมาเลย เอาเฮ้ยมาหลุม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมไปทางนั้น อุตส่าห์ จิ้มเป็นหลุมให้ ไม่ ลาก่อนเฮ้ย อย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน เอา เออทำไมมาอยู่มาอยู่เออไม่ไม่ลงไปลงหลุมไปลงหลุมไปเดี๋ยวนี้ จงลงไป โอ้โหเมื่อกี้เบอร์หลุมเรา อ้าวอ้าว เฮ้ย มีปัญหาเหรอ ลงไปเดี๋ยวนี้ ลงไป ลงไปนั่นแหละ เออลงไปแล้ว กว่าจะลงไป เนี่ยเราอุตส่าห์ขุดหลุมให้ดีๆ บาย บ๊ายบาย เพื่อนๆครับก็การเลี้ยงด้วงเนี่ยก็ต้องมีความอดทนนะครับเพราะว่า ตอนช่วงเป็นหนอนเนี่ยพัฒนาพัฒนาการมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้ามันจะมีเยอะจริงๆก็ตอนเป็นดักแด้กับตอนเป็นตัว แค่นั้นแหละแต่ตอนเป็นหนอนก็ค่อยก็แบบ คอยดูมันไปเรื่อยๆไงตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไงเออมีความสุข แต่ก็ต้องอดทนหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ